เรื่องนี้ก็เหมือนกับกรณีที่นายเศรษฐาทวีสิน ถูก ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งความเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับ ในวันนั้นสมาชิกวุฒิสภาชุดก่อนนั้นลงชื่อกัน 40 คน แต่กฎหมายเขากำหนดไว้เพียงแค่ 25 คนก็พอแต่นี่ลงชื่อกันไป 40 คนแล้วก็ยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็รับมาวินิจฉัยแล้วก็วินิจฉัยว่าการกระทำของนายเศรษฐาทวีสินเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตปฏิบัติผิดมาตรฐาน ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันจึงมีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารจากพรรคเพื่อไทยมาต่อ ในกรณีนี้เหมือนกัน ได้ข้อมูลชัด ว่า สมาชิกวุฒิสภาสายเขากระโดงจะลงชื่อกันเพื่อ จะส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยคุณสมบัติของนางแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีว่า ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 ในกรณี สนามกอล์ฟอันพายครอบครองที่ดินวัดหาประโยชน์จากที่ดินวัดตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี